สวัสดีค่ะ อยู่กับโบ BoVer ทำเองได้ไม่เวอร์ในซีรีส์ผู้หญิงสร้างบ้านหลังที่สาม หลายๆคนอาจจะยังไม่ทราบนะคะ โบเคยสร้างบ้านดินแล้วก็บ้านหลังเล็กๆ ราคาประหยัดไปแล้ว รอบนี้โบจะมาสร้างบ้านแบบอยู่อาศัยถาวร มีการขอน้ำขอไฟ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆนะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกันไว้ด้วยนะ หลังจากถมที่เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเห็นพื้นที่ของเราได้ชัดเจนมากขึ้น แต่โดยส่วนตัวนะโบก็จะยังนึกภาพไม่ค่อยออกค่ะว่าบ้านของโบเนี่ยจะวางตรงไหนดี วางซ้ายวางขวาเยื้องหน้าเยื้องหลังนะคะ พี่บูมก็เลยเสนอค่ะว่าให้โบเนี่ยวาดแปลนบ้านนะคะ ลงบนพื้นที่เลย ซึ่งวิธีนี้เนี่ยก็จะทำให้โบสามารถเข้าไปลองเดินวนในบ้านตัวเองได้นะคะ ลองใช้พื้นที่ว่าประตูหน้าต่างจะอยู่ตรงไหน ถ้าเกิดไม่ชอบหรือต้องการแก้ไขอะไรเนี่ย เราก็จะได้แก้บนแบบก่อนก่อนที่จะสร้างจริง แต่ก็นั่นแหละค่ะ บางครั้งเราก็ต้องอยู่บนพื้นที่นานๆก่อนนะคะ เราถึงจะรู้ว่าเราต้องการสร้างบ้านแบบไหน ดังนั้นระหว่างที่รอคิดแบบให้มันลงตัวเนี่ย เดี๋ยวเราไปตั้งเสารั้วกันก่อนเลย เสาที่โบใช้นะคะ จะเป็นเสาคอนกรีตอัดแรง มีฐานด้านล่าง หรือที่หลายๆคนเรียกว่าเสาตีนช้าง
ความสูง สอง เมตร ราคาต้นละ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท โบซื้อมาทั้งหมด สิบสอง ต้น รวมเป็นเงิน หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ บาท และด้วยความที่เสาต้นใหญ่นะคะ น้ำหนักก็เลยมาก โบไม่สามารถยกเองได้ ตอนที่พี่ๆเขาเอามาส่งนะคะ โบก็เลยรบกวนให้เขาวางไว้ตามตำแหน่งที่ต้องการ ส่วนเวลาขุดหลุมวางเสา ถ้าใครเจอปัญหาดินไหลกลับลงหลุม โบแนะนำให้พรมน้ำเรื่อยๆค่ะ น้ำก็จะช่วยทำให้ดินเนี่ยจับตัวเป็นก้อน ทำให้เราสามารถขุดได้ง่ายมากยิ่งขึ้น และอีกหนึ่งคำแนะนำคือให้เราขุดตอนที่เขาเพิ่งถมเสร็จใหม่ๆ เพราะดินยังมีความร่วนและนิ่มอยู่บ้างค่ะ ทำให้เราสามารถขุดได้ง่าย แต่ถ้าเราปล่อยทิ้งไว้นานๆ ดินอัดแน่นจับตัวกันเป็นก้อนแข็งนะคะ โดยเฉพาะดินซีแลกกับดินลูกรังเนี่ย จะทำให้เราขุดได้ยากมากๆ
หลังจากที่ขุดเสร็จให้พยายามปรับพื้นให้เรียบและใส่น้ำลงไปที่ก้นหลุม เพื่อให้ดินข้างล่างเนี่ยแน่นขึ้น หลังจากนั้นก็ลากเสาไปใกล้ๆหลุมและทำการยกหัวเสาขึ้น แบบนี้ก็จะทำให้ตั้งเสาได้ง่าย เสร็จแล้วเราก็เติมน้ำลงไปอีกครั้งหนึ่งค่ะ เพื่อให้ดินแน่น แต่ถ้าด้านล่างมีหินหรือเป็นโพรงเยอะให้เททรายลงไปก่อน พอเราลดน้ำแล้วโยกเสาทรายก็จะไหลลงไปด้านใต้ บางคนอาจจะใช้วิธีเททรายอัดลงไปให้แน่นก่อน หรือบางคนอาจจะใช้วิธีเทปูนรองหัวเสาไว้ก่อนก็ได้ และถ้าฐานด้านล่างของเราเรียบและแน่นดีแล้ว ก็จะสามารถวางเสาไว้แบบนี้ได้เลย แต่จะบอกก่อนนะคะว่าการตั้งเสาแบบนี้เนี่ยยังมีโอกาสที่เสาจะล้มลงมาได้นะ ต่อมาหลังจากที่เราตั้งเสาเสร็จแล้วให้เราเช็คนะคะว่าเสาของเราตั้งได้ตรงแล้วหรือยัง โดยเพื่อนๆจะใช้วิธีตีเอ็นวัดระดับน้ำหรือการเล็งให้ตรงแบบพี่บูมก็ได้ หลังจากนั้นโบก็จะใช้เหล็กยาวๆนะคะ มาแปะที่หัวเสาดูเพื่อให้มั่นใจว่าเสาของโบเนี่ยไม่บิดไปบิดมา พอเราวางตำแหน่งเสากันได้แล้ว เราก็มาทำการผสมปูนเพื่อเทรัดหัวเสากัน ซึ่งวันนี้โชคดีนะคะ ได้คุณพ่อบ้านมาช่วยผสมปูนด้วย ก็จะเบาแรงไปได้เยอะเลย ส่วนปูนที่ใช้นะคะ ก็จะเป็นปูนอินทรีย์เพชร พลัส และถ้าถามว่าอัตราส่วนในการผสมเป็นแบบไหน เพื่อนๆสามารถพลิกไปดูด้านหลังและผสมตามคำแนะนำของแบรนด์ผู้ผลิตได้เลย และอย่างหนึ่งที่โบอยากแนะนำนะคะ ก็คือเวลาที่เราเทปูนลงไปแล้วเนี่ย ถ้าใครมีเครื่องจี้สามารถเอามาจี้ปูนได้ แต่สำหรับตัวโบไม่มีนะคะ ก็จะใช้พลั่วจอบเสียมอะไรต่างๆนะคะ มาจิ้มจิ้มปูนลงไปแบบนี้ เพื่อให้ปูนเนี่ยไหลลงไปทั่วทุกส่วนได้ดีมากยิ่งขึ้น
ส่วนตอนนี้นะคะโบก็จะรอให้ปูนแห้งแล้วก็เซ็ตตัวดีก่อน แล้วก็จะมาทำรั้วต่อในคลิปหน้า ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้โบด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
เนี่ยถ้ามองพี่ไม่เห็นพี่บูมอ่ะแสดงว่าเสาตรง
เห็นอยู่ว่า
ไม่เห็น
เห็นดีอ้วน
<laughs>